วันนี้จะมาปลูกแฝกนะครับ จะปลูกตรงบริเวณนี้นะครับ ที่เป็น slope เฉียงลงมาอย่างเงี้ย เราจะปลูกแบบว่ากันดินสไลด์ลง ครับนี่ ไหลทาง นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เป็นแบบ นี่ slope แบบนี้ เราจะปลูกแฝกให้หมดเลย แฝกก็คือได้มาแล้ว ไปเอามาจาก พัฒนาที่ดินนะครับ เอามา ไปขอขอจากพัฒนาที่ดินเขาให้มานะครับ มัดละหนึ่งร้อยต้น นะครับ ขอมา ห้าพัน ต้นนะครับ ก็จะปลูกเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวต้องทำการปลูกก่อน นะครับ นี่นะครับ กำลังปีนผาสับ ล่อง <laughs> ติดหรือเปล่าไม่รู้ มานั่งพัก หลบฝน ไป พาไปดู ที่ปลูกไว้ โอ้ยปวดหลังหมดเลยวะ นี่ ฝั่งนี้เนี่ย วันนี้ยาย จะปลูกตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้แถวหนึ่ง จบ